안녕 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพามาดูข้อสอบการอ่านในข้อสอบ EPS-Topik นะคะ โดยข้อสอบจะเป็นคำที่มีความเกี่ยวข้องกัน โจทย์เขาจะถามว่า 다음 단어와 관계 있는 것은 무엇입니까 นะคะ ก็คือคำว่า 관계 있는 것 ก็คือเป็นคำที่มีความหมายเกี่ยวข้องนะคะ กับคำศัพท์ที่เขาให้มาในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างเช่นในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เขาจะมีคำศัพท์มาให้ 4 คำด้วยกัน จะมีคำว่า 봄 นะคะ 여름 นะคะ 겨울 แล้วก็ 가을 อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง 4 คำนี้เนี่ย 봄 แปลว่าอะไรคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ 여름 คือฤดูร้อนนะคะ ส่วน 가을 คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ คำสุดท้าย 겨울 คือฤดูหนาว ซึ่ง 4 คำนี้เกี่ยวข้องกับฤดูกาลใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบใน choice 1 2 3 4 เนี่ยจะมีคำตอบอยู่ข้อหนึ่งที่มีคำว่า 계절 นะคะ 계절 นะคะ แปลว่าฤดูกาล ดังนั้นจากคำศัพท์ที่ให้มาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของฤดูกาลถูกไหมคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือคำว่า 계절 นะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามช่องทางของโรงเรียนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ 안녕.